ในส่วนของความสำคัญของการเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะให้นักท่องเที่ยวเกิดความประทับใจ เกิดความอยากที่จะกลับมาท่องเที่ยวซ้ำและจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติ ก็คือการแสดงออกถึงอัตลักษณ์ของความเป็นคนโคราชที่จะต้องออกมาด้วยจิตใจที่เป็นมิตรไมตรี ปัจจัยในการเป็นเจ้าบ้านที่ดีที่จะต้อนรับผู้มาเยือน อันดับแรกก็คือเรื่องของบุคลิกภาพ การที่เราจะเป็นเจ้าบ้านที่ดีเนี่ยเราต้องดูเรื่องของ personal grooming ของตัวเองด้วย เราจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผม การแต่งกาย อย่างที่2นะครับก็คือเรื่องของความรู้ การที่เราเป็นเจ้าบ้านที่ดี การให้ข้อมูลกับนักท่องเที่ยว ต้องมีความถูกต้องชัดเจน ตัวเราเองจะต้องศึกษาหาความรู้เรื่องของประวัติศาสตร์ของจังหวัดนครราชสีมา เส้นทางที่จะเดินทางไปแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ภาษาที่ใช้ต้องมีความถูกต้องและแม่นยำ ทุกท่านก็สามารถที่จะเอาหนังสือ Korat Good Host เอามาอ่าน เปิดดูเป็น guideline ได้ อันที่ 3 ก็คือทักษะนะครับหรือว่า skill ตัวทักษะตรงเนี้ยก็คือ 1. ทักษะในเรื่องของการสื่อสาร ในเรื่องของภาษากาย ภาษามือ เรื่องของแววตา พูดคุยกับนักท่องเที่ยวอย่างเป็นกันเอง อย่างเป็นมิตร เรื่องของสีหน้าท่าทาง ในการที่จะผายมือบอก ทักษะในเรื่องของภาษาก็มีส่วนสำคัญนะครับ การพูดภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้อง การพูดภาษาจีนได้ในบางส่วน เราก็จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี สุดท้ายครับ เรื่องของทัศนคติหรือว่า attitude นั่นเอง เรื่องของการมีมนุษยสัมพันธ์ การมองโลกในแง่บวก ในการที่จะเข้าไปดูแลนักท่องเที่ยว เป็นเจ้าบ้านที่ดีด้วยความจริงใจ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ในการที่จะบอกในแง่มุมทางบวกให้กับนักท่องเที่ยว เช่น ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางตรงไหนที่มีความสะดวกสบายกว่า แหล่งท่องเที่ยวตรงไหนที่มีความน่าประทับใจบอกนักท่องเที่ยวนะครับ ให้ไปเยี่ยมชม รวมไปถึงเรื่องของความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ที่ถูกต้องบอกเล่าในแง่มุมที่เป็นบวก ให้นักท่องเที่ยวได้รับฟังให้เกิดความประทับใจ และเกิดการบอกต่อ และเราก็จะกลายเป็นสุดยอดเจ้าบ้านที่ดีของคนโคราชนั่นเอง ในเรื่องของจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นมายังไง ก็ต้องเท้าความไปถึงสมัยยุคก่อน บริเวณที่ราบลุ่มโคราช ที่เรียกว่าบริเวณลุ่มแม่น้ำมูล ลุ่มแม่น้ำชี หรือว่าลุ่มแม่น้ำลำตะคองเนี่ยได้มีการขุดค้นพบร่องรอยทางอารยธรรมทางประวัติศาสตร์ การขุดค้นพบโครงกระดูกถ้วยชามไหโบราณ ในบริเวณเขตอำเภอสูงเนิน มีการเขียนภาพเขียนสีฝาผนังกว่า 3,000 ถึง 4,000 ปีกันเลยทีเดียว นี่ก็จะเป็นในยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่มีการขุดค้นพบไว้ทางโบราณคดีครับผม ในยุคถัดมานะครับเมืองโคราชหรือเมืองนครราชสีมาต้องท้าความกลับไปเกตพงศาวดารนะเขียนไว้โดยกรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านได้สันนิษฐานไว้ว่าในเขตบริเวณอำเภอสูงเนินนะครับมีเมืองทับซ้อนกันอยู่ถึง2เมืองหนึ่งก็คือเมืองเสมาเดิม2ก็คือเมืองโคลาคาปุระซึ่งเมืองโคลาคาปุระเนี่ยได้มีการสันนิษฐานว่าได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดียซึ่งต่อมาเนี่ยก็เปลี่ยนวัฒนธรรมมาเป็นขอมหรือว่าเขมรในยุคปัจจุบันทำให้ขุดค้นพบซากร่องรอยอารยธรรมนี่เป็นบริเวณที่เป็นส่วนของปราสาทเขมรเช่นปราสาทเมืองแคปราสาทเมืองตำปราสาทโนนกู่หรือแม้กระทั่งปราสาทหินบ้านปราสาทในส่วนของเมืองเสมาก็ได้มีการสันนิษฐานว่านะครับเมืองเสมาเดิมเนี่ยเป็นเมืองโบราณในยุคทวาราวดีซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านของราชอาณาจักรที่มีชื่อว่าศรีจนะสะซึ่งเมืองเสมาเนี่ยมีลักษณะที่เป็นสี่เหลี่ยมมีคูน้ำล้อมรอบมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับเมืองที่อยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ที่มีชื่อว่าเมืองศรีเทพที่ว่าเป็นเมืองแฝดกันนั่นเองซึ่งเป็นอารยธรรมทวาราวดีซึ่งการสันนิษฐานบางส่วนก็บอกว่าคำว่าเสมากับโคลาคาปุระเนี่ยเมื่อมารวมกันแล้วก็จะกลายเป็นคำว่านครราชเสมาหรือนครราชสีมาเป็นที่มาของชื่อเมืองในยุคครั้งเก่าก่อนครับเมื่อการเวลาได้ผ่านไปบริเวณที่ราบสูงบริเวณอำเภอสูงเนินเนี่ยไม่ได้เป็นเมืองร้างนะครับก็ยังมีชุมชนหรือมีคนอาศัยอยู่ในบริเวณนั้นอยู่ตลอดเวลาแต่เมื่อสมัยอยุธยาเนี่ยอาณาจักรเขมรก็ได้เสื่อมอำนาจลงในสมัยนั้นเนี่ยกรุงศรีอยุธยาก็ได้ยกทัพเข้าไปตีหัวเมืองของเขมรเพื่อที่จะยึดเป็นหัวเมืองหลักของตัวเองหนึ่งในนั้นก็คือรวมเมืองเสมาเข้าไปด้วยครั้งเมื่อถึงสมัยของพระบรมไตรโลกนาถใช่ไหมครับท่านก็เห็นความสำคัญของเมืองเสมานี่แหละได้ยกให้เป็นหัวเมืองชั้นโทนะครับแล้วก็มีการสร้างเมืองเพิ่มเติมมีป้อมปราการนะครับมีหอรบเพื่อที่จะเป็นเมืองที่สำคัญที่จะป้องกันอริราชศัตรูก่อนที่จะเข้ามาในเขตพระนครหรือกรุงศรีอยุธยารัชสมัยต่อมาก็คือสมเด็จพระนารายณ์มหาราชท่านก็ให้ความสำคัญกับเมืองเสมามากขึ้นแต่เนื่องด้วยเมืองเสมาณตอนนั้นเนี่ยก็มีลักษณะที่คับแคบเกินไปมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาเป็นชุมชนขนาดใหญ่จำนวนมากประกอบกับว่าท่านต้องการที่จะย้ายเมืองนะครับให้ไปอยู่เป็นเมืองหลักหรือเมืองหน้าด่านที่สำคัญของอยุธยาด้วยท่านจึงได้ย้ายเมืองเสมาเดิมเนี่ยย้ายมาอยู่ในบริเวณเมืองนครศรีมาใหม่ในยุคปัจจุบันเมื่อมีการย้ายเมืองมาอยู่ในเมืองนครศรีมาใหม่ก็ได้มีการอพยพผู้คนชาวอยุธยาบางส่วนเข้ามาตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่ในบริเวณเมืองนครราชสีมารวมทั้งชาวมอญชาวลาวบางส่วนด้วยทำให้ต้องสร้างหอรบป้อมปราการกำแพงเมืองมีการสร้างวัดวาอารามเกิดขึ้นในสมัยนั้นเช่นวัดพระนารายณ์มหาราชวัดบึงวัดพยัพรวมไปถึงการสร้างประตู เมืองถึง 4 ทิศที่เรารู้จักกันดี ประตูพลแสน ประตูชัยนรงค์ประตูพลล้าน แล้วก็ประตูชุมพล ซึ่งแต่ละประตูนั้นก็มีที่มามีประวัติที่มีความพิเศษเช่นเดียวกัน ต่อมาเนี่ยในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับให้มีการปกครองเป็นลักษณะมณฑลเทศาภิบาลเกิดขึ้นทำให้เมืองนครราชสีมาถูกยกระดับเป็นมณฑลกลางลาว มีเมืองเป็นบริวารอยู่ทั้งหมด 7 เมือง แล้วก็มีเมืองฝากอีก 5 เมือง และในการถัดมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ก็ได้ยกระดับเป็นมณฑลนครราชสีมาในครานั้นนั่นเองครับ วีรกรรมที่สำคัญของชาวจังหวัดนครราชสีมาที่ตราตรึงใจก็คือวีรกรรมของท่านท้าวสุรนารีเขาเรียกว่าเป็นวีรกรรมทุ่งสำริดบริเวณอำเภอพิมายเนื่องด้วยในรัชกาลที่ 3 เจ้าอนุวงศ์นะครับท่านยกทัพเข้ามาประชิดเมืองนครราชสีมาคุณหญิงโม ซึ่งเป็นภรรยาของท่านประหลัดทองเนี่ยยกทัพเข้าไปตีสู้รบกับชาวทหารลาวอย่างกล้าหาญจนกระทั่งชาวทหารลาวนั้นก็ได้กีทาทัพกลับเมืองไปวีรกรรมในครั้งนี้นะรู้ถึงพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ท่านก็จึงโปรดเกล้าพระราชทานนามใหม่ว่าท้าวสุรนารีนั่นเองครับ